สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนที่โพสจะเริ่มอ่านแล้วก็แคปชั่นเฉพาะข้อความให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะ มาดูหน้ารวมทั้งหมดก่อนนะคะโพสเลือกเรื่องของ Blonde View นะคะ มาอ่านกันตลกๆโพสได้ใช้หน้านี้เนี่ย ให้นักเรียนได้ฝึกไปแล้วนะคะ แล้วก็อ่านกับนักเรียน2 paragraph นี้เขาเรียกเลยนะ paragraph ก็คือ2ย่อหน้าใช่ไหม แล้ว เรื่องแรกเนี่ยโป๊คิดว่า2 paragraph นี่ก็คือ1 paragraph 1เรื่อง1 paragraph 1เรื่องนะ เรื่องแรกเนี่ยโป๊อ่านหลายรอบมากเลยอะโป๊ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่โป๊เวลาให้มิเตอร์ฟังมิเตอร์บอกว่าปัญหาคือวิสกี้ก็คือเมาแล้วขับนะคะ ส่วนเรื่องที่2อันนี้ตลกนะคะ ตลกเดี๋ยวจะอ่านแล้วก็เล่าให้ฟัง แล้วข้างล่างนะคะ ยังไม่ได้อ่าน จะมาอ่านกันวันนี้ด้วยกันนี่แหละ แล้วก็เดาเหมือนเดิมนะคะ เดาเหมือนเดิม เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในเรื่องที่หนึ่งนะคะ Dumb Blonde Jokes on the Road Dumb เนี่ย ตัว dumb เนี่ยนะ ต้องออกเสียงท้ายตัว B ดีๆนะ ทุกคน ออกเสียงฝึกตามไปด้วยนะ ออกเสียง P ก่อน เปลี่ยนจาก B เป็น P เสียง P จะออกเป็น P P P อย่างนี้นะ เสียง B ออกเป็น B B B ให้ทุกคนสังเกตดูว่าลมอ่ะจะออกไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเพ p p ลมมันจะออกอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นเบอร์ p b ลมก็จะออกอีกแบบหนึ่งนะ แล้วถ้าเกิดว่าเรา ออกเสียงผิดความหมายก็ผิดนะ ถ้าเป็นเสียง P dump อันนั้นแปลว่าขยะ ถ้าเป็นเสียง B dump ก็คือเป็นแบบในเรื่องนี้ก็คือซูบูซูบูนะคะ Dumb blonde jokes on the road. One day, brunette woman was involved in a serious car accident with another driver. Brunette ก็คือ คนที่มีสีผมดำเหมือนพวกเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็น Asian ละกัน อื่นๆผมไม่รู้ว่ารวมไปด้วยไหมนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปดูความหมายทั้งหมดรายละเอียดนะ ก็มีผู้หญิงผมดำคนหนึ่ง เขา อยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ ประสบ อุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วก็มี อีกหนึ่งคันที่รถชนกัน ภาพที่เราเห็นก็คือรถสองคันชนกัน แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันชนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ คือจินตนาการไปเอง ทุกคนจินตนาการยังไง คอมเมนต์เล่ากันได้นะ Luckily, she and the other driver were unharmed. แต่โชคดีนะที่ไม่มีใครเจ็บนะ ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะ When she crawled out from the wreckage of her vehicle, she noticed the other driver was a dumb blonde. แล้วเมื่อ brunette เนี่ยเขาก็คลานออกมาจากไอ้รถที่มันชน wreckage เนี่ยก็คือรถที่มันชนแล้วก็พังนะ พังหรือเปล่าไม่รู้รู้เราเอาพังไว้ก่อน แล้วก็เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นคู่กรณี น่าจะนะ อันนี้เดาล้วนๆนะทุกคนปนย้ำมากเลยว่าเดา เป็นผู้หญิงผมบลอนด์ What a miracle we both survived, said the brunette. ทางผู้หญิงผมดำก็พูดว่า เฮ้ย มันมหัศจรรย์มากเลยเนี่ยที่พวกเรารอดได้เนี่ย I agree, we very lucky, said the dumb blonde. ทางผู้หญิงผมบลอนด์ก็เห็นด้วยค่ะ เราโชคดีจังเลย The brunette reached into her car's trunk and found a bottle of strong whiskey which had also somehow survived the accident. และผู้หญิงผมดำเนี่ยก็ล้วงเข้าไปในท้ายรถไอ้ trunk เนี่ยนะ คือมันอยู่ในท้ายไอ้บริเวณที่เราเก็บของในรถนั่นแหละนะ แล้วก็เจอขวดวิสกี้ที่เข้มข้นอยู่หนึ่งขวดที่มันก็รอดมาเหมือนกันก็คือมันไม่แตกนะคะ This is a sign we should celebrate, she said. ทาง brunette พอล้วงออกมาเป็ดเสร็จปุ๊บ brunette ก็คือคนผมดำได้วิสกี้มาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีเราจะต้องฉลอง Handing the bottle to the dumb blonde แล้วก็ยื่นขวดวิสกี้ให้กับผมบลอนด์นะ Couldn't agree more. ทางผมบลอนด์ก็บอก ใช่เห็นด้วยเลย said the dumb blonde, taking a big swig of whiskey. แล้วก็หยิบเอาขวดวิสกี้มา ตรงเนี้ยนะโป๊ตงงว่าตกลงใครเป็นคนเขย่ากันแน่ แล้วก็เขย่านะเขย่า The brunette grinned. Are you going to have any? Asked the dumb blonde, still holding the bottle. แล้วทางผมดำก็พูดขึ้นว่า คุณจะดื่มสักนิดไหม เขาถามผมบลอนด์นะ แล้วก็ยังคงถือขวดวิสกี้อยู่ The brunette responds, No, I think I will wait until after the police arrive. ทางผมดำก็ตอบว่า ไม่ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรอให้ตำรวจมาถึงก่อน คืออันเนี้ยโป๊ดงงๆ เมื่อกี้โป๊ดตอนโป๊ดเล่าโป๊ดยังงงเลย ตกลงว่าใครเป็นคนถือขวดเขย่าขวด แล้วใครเป็นคนถามกันแน่ไง งงมากเลยเพราะว่า เดี๋ยวกันนะไอ้คำถาม ask the dumb blonde อันนี้น่าจะเป็นว่า ไม่ใช่ brunette เป็นคนถามน่าจะเป็นคนผมบลอนด์เป็นคนถาม คือโป๊ดอะงงเนื่องจากมันเป็นการสลับที่คำพูดกับคำอธิบายแล้วเราเริ่มงง <laughs> ปกติจะคุ้นเคยกับคำอธิบายอยู่ข้างหน้าคำพูดของคนที่พูดไง อันนี้มันจะมีการสลับที่กันว่าคำอธิบายมาอยู่ข้างหลังคำพูดว่าใครเป็นคนพูด เอาใหม่นะเพื่อขอตรงนี้นะ คนที่บอกว่าเห็นด้วยคือ Dumb blonde คือคนสีบลอนด์นะ สีบลอนด์บอกว่าเออเห็นด้วย แล้วก็เขย่าเขย่าวิสกี้ แล้วทางผมดำก็พูดว่า เออ แล้วเธอล่ะ จะดื่มสักนิดไหม แล้วก็ ask the dumb blonde still holding the bottle อันนี้ก็น่าจะเป็นคนผมดำพูดหรือเปล่าวะ หรือว่าคนผมบลอนด์เนี่ยมันงงตรงนี้เนี่ย แล้วพอมาตอนหลังเขาก็บอกว่าคนผมดำเป็นคนตอบอีก เออโพสเลยงงเลย สรุป <laughs> ก็ยังงงว่ะ ถ้าใครที่อ่านแล้วเข้าใจนะ <laughs> มาอธิบายให้หน่อยว่าตกลงคนไหนเป็นคนถามตรงไหน คนไหนเป็นคนตอบกันแน่วะ <laughs> อ่านไปอ่านมางงโป๊ดขอเพิ่มเติมในจุดที่โป๊ดอะไม่เข้าใจนะโป๊ดเข้าใจแล้วตอนนี้นะ เพราะว่าอ่านมาหลายรอบมากนะคะ สรุปก็คือเป็นแผนของผู้หญิงผมดำเพราะว่ามันเป็นความผิดของตัวเอง อุบัติเหตุครั้งนี้เพราะตัวเองเมาแล้วขับนะคะ เมาแล้วขับ ก็เลยทำทีท่าว่าโหยเรารอดตายแล้วเนี่ย น่าจะฉลองกันนะ ก็เลยยื่นขวดวิสกี้เนี่ย ไปให้ผู้หญิงผมบลอนด์แล้วผู้หญิงผมบลอนด์ก็เห็นด้วยว่าเออจริงๆงั้นมาเดี๋ยวเราฉลองกัน ก็รับขวดวิสกี้มาแล้วก็ดื่ม ในขณะนั้นเนี่ยผู้หญิงผมดำก็ยิ้มมีเลสในไงว่าเอ้ย ผมบลอนด์หลงกลแล้ว แล้วผู้หญิงผมบลอนด์พอดื่มแล้วเนี่ยก็เลยย้อนถามไปที่ผู้หญิงผมดำว่าเออแล้วคุณจะดื่มสักนิดไหมผู้หญิงผมดำก็บอกว่าไม่ล่ะ เดี๋ยวฉันรอให้ตำรวจไปก่อนแล้วกันแล้วฉันจะดื่ม เพราะถ้าตำรวจมาตรวจเนี่ยนะ ผู้หญิงผมดำเป็นคนผิดเต็มๆ เพราะว่าเพิ่งดื่มเข้าไปไงก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์ไง อันนี้คือโดยสรุปโดยรวมนะคะ แม่กว่าจะเข้าใจนี่อ่านไปหลายรอบเหมือนกันนะเรื่องที่สองนะคะ A blonde tried to sell her old car. สาวผมบลอนด์พยายามที่จะขายรถเก่า She was having a lot of problems selling it because her car had 250,000 miles. ตัวเลขนะคะ ถ้าใครมีปัญหาอ่านไม่ได้ให้แบ่งเป็นหลักหน่วย10ร้อยพัน ตัวนี้ก็คืออ่านเป็น 250พันนะทุกคน ทางสาวผมบลอนด์เนี่ยเขาพยายามที่จะขายรถเก่าของเขาแต่ปัญหาเนี่ยมันขายไม่ได้เพราะว่ารถเขาอ่ะมันมีไมล์มันมีไอ้เลขกิโลที่สูงไง 250,000 miles นะคะ One day she told her problem to a friend she worked with. แล้ววันหนึ่งชีก็เลยเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟัง The friend told her there is a way to make her car easier to sell, but it's not legal. เพื่อนก็บอกเฮ้ยมันมีวิธีนะเว้ยที่จะขายอะแต่ว่ามันผิดกฎหมายนะ That doesn't matter, replied the blonde. ทางเจ้าของรถสาวบลอนด์ก็บอกเอ้ยไม่เป็นไร คือผิดกฎหมายก็ไม่เป็นไร ไหนบอกมาซิมีวิธีอะไรอย่างงี้ ทางเพื่อนก็บอกโอเค said the friend เพื่อนก็อ่ะได้เดี๋ยวจะบอกให้ Here's the address of my friend of mine of a friend of mine <laughs> of my friend of mine นี่อ่านเองเลยแบบคิดเองอ่านเองไม่ได้มีสมาธิอยู่แต่ตัวหนังสือเลยนะเอาใหม่ Here's the address of a friend of mine. ทางเพื่อนก็ให้ที่อยู่ไปอ่ะอันนี้นะ เป็นที่อยู่ของเพื่อนฉัน He owns a car repair shop. เขาเนี่ยมีอู่ซ่อมรถ Tell him I send you and he will turn the counter in your car back to 50,000 miles. บอกเพื่อนว่าฉันอะเป็นคนแนะนำเธอมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนอะจะปรับตัวเลขไมล์เนี่ยของรถ ในภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะไอตัวที่มันแสดงว่ารถวิ่งไปเท่าไหร่แล้วอะเออเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ภาษาไทย <laughs> ก็คือเพื่อนจะได้ไปปรับแต่งจูนให้ว่าเออ250เอ้ย250,000ให้เหลือ50,000ไงจะได้ขายได้คน คือจะแต่งตัวเลขเพื่อจะไปหลอกคนซื้ออะ Then it shouldn't be problem selling your car. The following weekend แล้วก็สัปดาห์หยุดวันหยุดสุดสัปดาห์นั้นเออ following weekend ไม่ใช่สัปดาห์หยุด วันเสาร์อาทิตย์อาทิตย์นั้นนั่นเองนะ The blonde made a trip to the mechanic. แล้วเจ้าของรถเนี่ยก็ไปที่ร้านที่เพื่อนแนะนำนะ About one month later that <laughs> ไม่ใช่ later that, about one month after that, the friend asked the blonde, "Did you sell your car?" หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ผ่านมาเพื่อนที่ทำงานก็ถามเออตกลงเธอขายรถไปไหม ชีก็ตอบว่า "No," replied the blonde. "Why should I? It only has 50,000 miles on it." <laughs> ทางเจ้าของรถก็บอกว่า ไม่จะไม่ได้ขายทำไมต้องขายล่ะในเมื่อมันแค่50,000ไมล์เอง <laughs> ทุกคนเข้าใจไหมนักเรียนบางโอนะเขาไม่เข้าใจ คือทำไมเขาถึงซื่อบื้อใช่ไหม เพราะว่ารถอ่ะมันเก่าไง รถจริงๆอ่ะมันเก่ามันตั้ง250,000ไมล์แล้วทีนี้ที่เขาไปปรับเนี่ยเขาปรับแค่ตัวเลขเขาไม่ได้ไปปรับแต่งเครื่องคือไม่ได้ยกเครื่องใหม่อะทุกคนที่ไม่เข้าใจนึกตามนะ เขาไม่ได้ยกเครื่องใหม่ เพราะฉะนั้นรถมันก็ยังเป็นรถเก่า 250,000 ไมล์เหมือนเดิม แต่ตัวเลขที่ตรงมันโชว์อะที่หน้าปัดน่ะ เขาปรับแต่งเพื่อจะหลอกให้คนมาซื้อรถ แต่เจ้าของรถดันซื่อบื้อไง <laughs> ก็เนี่ยมันใหม่แล้วไง แล้วฉันจะไปขายทำไมไง <laughs> เรื่องต่อไปเรื่องนี้โป๊มาอ่านครั้งแรกกับทุกคนนะคะ A man drove his brand new Mercedes to his favorite sporting goods store. ก็มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเบนซ์นะคะ ไปที่ร้านขายอุปกรณ์กีฬาที่เขาไปบ่อยๆนะ เป็นร้านโปรดร้านประจำว่างั้นนะ favorite นะ He parked it outside and went in to do a little pursuing with the blonde saleswoman. <laughs> Pursuing อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะหมายถึงอะไร ก็คือเขาก็จอดรถเอาไว้ข้างนอกแล้วก็เข้าไปในร้านเพื่อที่จะทำอะไร pursuing เนี่ยไม่รู้มันทำอะไรกับพนักงานขายผมบลอนด์นะ But he requested to look around alone before <laughs> around alone today before he needed her help. แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันขอเดินดูคนเดียวก่อนละกันนะ She obliged and let him do his thing. โบพยายามนึกตามเพราะโบก็โบไอ้ oblige เนี่ยเจอบ่อยแต่โบก็จำความหมายไม่ได้นะ ก็เดาว่าพนักงานขายก็ยอมให้ผู้ชายเนี่ยเดินดูข้าวของคนเดียวนะ 5 minutes later, the blonde saleswoman came running up to him yelling. แล้ว 5 นาทีจากนั้น พนักงานขายก็มาที่ผู้ชายคนนี้แล้วก็ตะโกน "Sir, sir, I just saw someone driving off with your new Mercedes." <laughs> เขาก็บอกว่า คุณคุณคุณ มีผู้ชายคนหนึ่งมาขับรถไม่รู้ผู้ชายหรือเปล่านะบทพูดผู้ชายบอก มีคนมาขับรถเบนซ์คุณไปอ่ะเธอเออเอาเป็นเธอซะแล้วคุณคุณมีใครก็ไม่รู้มาขับรถคุณออกไป เออต้องพูดอย่างนี้ Dear God, did you try to stop him? ทางผู้ชายก็ตอบว่า ตายแล้ว แล้วเธอไปห้ามเขาหรือเปล่า No, she said. <laughs> ผู้หญิงก็บอก No เปล่าค่ะเปล่าค่ะ I did better than that. I got the license plate number. <laughs> เขาก็บอกว่าเปล่าเปล่าเขาบอกฉันไม่ได้ไปไล่ค่ะ แต่ว่าฉันน่ะทำในสิ่งที่ดีกว่าไล่อีกนะ ฉันจดทะเบียนรถเอาไว้ <laughs> ขำขำใครที่ไม่เข้าใจนะคะ ว่าขำตรงไหนจะบอกให้ฟัง แทนที่เขาจะไปไล่คนใช่ไหมเพราะว่ารถคันนั้นเนี่ยมันเป็นรถของผู้ชายที่อยู่ในร้านก็ต้องไปไล่คน อย่าขับรถเขาสิไม่ใช่รถคุณเขากลับตอบว่าฉันไม่ได้ไล่หรอกแต่ฉันจดทะเบียนรถไว้ คือไอ้ทะเบียนรถที่จดไว้เนี่ย มันเป็นรถของเจ้าของร้านไง จดทะเบียนไว้อะมันก็ไม่มีผลไง นึกออกไหมคือถ้าไปเช็คทะเบียนรถมันก็เป็นรถของเจ้าของไง มันเป็นรถที่ถูกขโมยเนี่ยนะ <laughs> โอเค ใครไม่เข้าใจก็ถามมานะเพราะจะพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจให้ได้ <laughs> เรื่องต่อไปนะคะ นี้เรื่องสั้นๆนะ A blonde pushes her BMW into a gas station. คนผมบลอนด์เนี่ยเขาไม่ได้บอกผู้หญิงผู้ชายนะ ก็เข็นรถ BM เข้ามาที่ปั๊มน้ำมันน่ะ She tells อ่ะตกลงเป็นผู้หญิงแล้ว She tells the mechanic it died. เขาก็บอกช่างว่า เอ้ย รถมันดับ After he works on it for a few minutes, it's idling smoothly. หลังจากที่ช่างก็ดูแก้ไขว่ารถเป็นอะไรแล้วมันก็เครื่องติดขึ้นมาเสียงนุ่มเชีย She says, "What's the story?" ทางเจ้าของรถก็ถาม เอ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ He replies ทางช่างก็ตอบ "Just crap in the carburetor." เสร็จปุ๊บเขาก็ตอบว่าไอ้ crap in the carburetor ปดไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไอ้ carburetor มันน่าจะเป็นส่วนประกอบของเครื่องยนต์อะไรสักอย่างหนึ่งปดไม่รู้นะ ภาษาไทยต้องไปหาคำศัพท์นะ ส่วน crab เนี่ย crab เนี่ยปดรู้จักว่ามันเป็นปู แต่ในความหมายอันเนี้ยมันไม่ใช่ปูหรอก มันคืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ น่าจะเป็นปัญหา ต้องไปหาว่าไอ้ carburetor คืออะไรนะ แล้วทางเจ้าของรถก็บอก She say, "How often do I have to do that?" เขาก็บอกว่า แล้วฉันต้องทำมันบ่อยแค่ไหน อาจจะคิดว่า <laughs> รู้ละรู้ละ <laughs> คือช่างเนี่ยเขาบอกว่าเขาแก้ปัญหา ไอ้ส่วนที่มันพังนะ เป็นความหมาย crap เนี่ยมันแปลว่าขี้ก็ได้นะ ส่วน carburetor อันนี้ carburetor เนี่ยคือส่วนประกอบในรถยนต์ เดี๋ยวจะหาความหมายว่ามันคืออะไรนะ แต่ทางผู้หญิงเนี่ยเข้าใจว่าให้ขี้ใส่เข้าไป เขาก็เลยถามว่าแล้วฉันจะต้องขี้บ่อยแค่ไหนไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวหาความหมายเลยนะว่ามันแปลว่าอะไรนะพอไปหาความหมายแล้วนะ แต่พอหาเป็นภาษาอังกฤษไง ก็เลยอธิบายไม่ถูกว่ะ ก็คือเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะบนไอ้ตัว carburetor เนี่ยนะ เป็นเดี๋ยวโบจะเอาภาพใส่ให้ดูว่าไอ้ carburetor เนี่ยมันเป็นหน้าตาแบบไหนในเครื่องยนต์นะนะ แล้วมันเขาก็ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ไปขี้นะ <laughs> แต่ว่าทางผู้หญิงผมบลอนด์เขาคิดว่าต้องไปขี้ใส่อะนะ <laughs> โบถามมิสเตอร์แล้วนะ Just crap in the carburetor คำนี้อ่านว่า carburetor นะคะโบอ่านผิด <laughs> แปลว่าไอ้ตัว carburetor เนี่ยต้องทำความสะอาดนะคะ ก็คือทำความสะอาด carburetor นั่นเอง อ่ะ ต่อไป Once there was a blonde was speeding who was pulled over by a blonde cop. ครั้งหนึ่งก็มีผู้หญิงผมบลอนด์ขับรถเร็วมากก็ถูกตำรวจผมบลอนด์เรียกให้จอดนะคะ The cop said, "Can I see your license?"
ตำรวจก็ขอดูใบขับขี่ The speeding blonde said, "What does it look like?" ทางคนที่ขับรถเร็วก็ถามเออหน้าตาเป็นยังไงอะ So the cop replied, "It's a square." ไม่มีอ่ะ "It's square and it has your picture on it." ทางตำรวจก็บอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีรูปเธออยู่ So the blonde pulls out a compact mirror and hands it to the cop. ทางผมบลอนด์ที่โดนเรียกอะนะ โดนขับเร็วอะก็หยิบเอากระจกขึ้นมาแล้วก็ยื่นให้ตำรวจ Then the blonde cop said, "Gosh, if I of know you were cop, I wouldn't have pulled you over." ทางตำรวจผมบลอนด์ก็บอกอ้าวถ้าเกิดฉันรู้ว่าคุณเป็นตำรวจคนฉันก็จะไม่เรียกเธอนะ แต่ว่าอันเนี้ยโป๊งงงงไอ้ภาษาอังกฤษเขา if I would have known you งงอ่ะ มันไม่เคยเห็นแบบนี้ ถ้าเป็นปกติที่โป๊คุณก็จะเป็น if I know you ไง อันนี้ if I would have known ก็เลยงงในภาษาที่เขาใช้ตรงนี้นะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเคยอ่านไปแล้วนะ ใครที่เคยฟังไปแล้วก็น่าจะจำได้ แต่ใครที่ยังไม่เคยฟังก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะ อีกสองเรื่องสั้นๆ A blonde is walking down the street with her blouse open and her right breast hanging out. มีผู้หญิงผมบลอนด์คนหนึ่งเดินอยู่บนถนนในขณะที่เสื้อเนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ย มันก็เปิดเหมือนกับแบบเสื้ออาจจะเป็นเสื้อติดกระดุมอะนะ แล้วมันก็เปิดอยู่แล้วก็นมก็โผล่ออกมา <laughs> A policeman approaches her and says ตำรวจก็เดินเข้ามาสิ "Ma'am, are you aware that I could cite you for indecent exposure?" เขาคงพูดถึงว่าฉันสามารถที่จะจับคุณได้นะที่คุณทำอนาจารประมาณนี้นะผมไม่รู้หรอกนะว่าคำศัพท์มันคืออะไรนะ exposure and indecent exposure นี่คืออะไรนี่ แล้วก็ I could cite you นี่ไม่รู้แต่มดเดาจากสถานการณ์ว่าคุณจะโดนจับนะที่คุณทำอนาจารเนี่ยเพราะว่ามันโชว์นมไง She says, "Why, officer?" ทางผู้หญิงผมมันก็ถามทำไมล่ะคะคุณตำรวจ ตำรวจก็บอกว่า "Because your breast is hanging out." ตำรวจก็บอกก็นมคุณอ่ะ มันโผล่ออกมาไง She looks down and say <laughs> เขาก็มองทางไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนขอโทษขอโทษพอดีว่าอ่านล่วงหน้าไปแล้ว <laughs> ทางผู้หญิงผมบลอนด์ก็บอกว่า ตายแล้วตายแล้ว คือเขาก้มมองอะนะ "Oh my God, I left the baby on the bus again." <laughs> ทางผู้หญิงผมบลอนด์อ่ะ ก็เลยก้มมองไปที่นมตัวเองแล้วก็อุทานเข้ามา ตายแล้ว ฉันทิ้งลูกของฉันไว้บนรถอีกแล้ว <laughs> จริงๆแล้วอ่ะเขาให้นมลูกอยู่บนรถเมล์แล้วพอดอนเดินลงมาก็ลืมตัวเลยว่าไม่มีลูกไงนมก็เลยโผล่มา โอ๊ยตายตายตาย อ่ะ สุดท้าย A blonde and a brunette was walking along a road, and all of a sudden the blonde falls down a manhole. เอออันนี้มันจะแปลตรงๆไหมวะ เดี๋ยวโปจะพูดตรงๆเลยเพราะไม่ค่อยเข้าใจ มีผู้หญิงผมบลอนด์กับผู้หญิงผมดำเดินกันอยู่บนถนน แล้วทันใดนั้นเองผู้หญิงผมบลอนด์ก็ตกหลุม ตกหลุมผู้ชาย <laughs> ตกหลุมผู้ชายคืออะไรไม่รู้นะ A brunette shouts down, "Have you broken anything?" ทางผมดำก็ถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่า มีแขนขาหักไหม เขาก็ถามนะ The blonde shouts back ทางผมบลอนด์ก็ตอบกลับ "There's nothing down here to break." เขาก็บอกว่า ในนี้ไม่มีอะไรเลยที่ทำให้หยุดโอ้ยคือเขาใช้คำสะกดไอ้ break เนี่ย brake มันคือเบรกเหมือนหยุดรถนะ คือเบรก แต่ว่าทางผู้หญิงผมดำเขาเป็นห่วงว่า เป็นอะไรหรือเปล่าตัวเองอะแขนขาหักไหม แต่ทางผมบลอนด์เขาไปคิดถึงการหยุดเบรกอย่างอื่นนะนะ อ่ะ จบ <laughs> หวังว่าจะได้ประโยชน์กันบ้างนะทุกคนโปต้องมีความหวังทุกครั้งที่โปอ่านแล้วคนฟังจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่โปหวังนะ หวังจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แล้วคุณรำคาญเวลาโปพูดหรือหัวเราะก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ ก็ให้คิดซะว่าป้ามาเล่าเรื่องให้ฟังในความบันเทิงของอายุป้าเนี่ยแหละ ป้าก็ปลดปล่อยของป้าไปเหมือนกันนะ ถ้าใครมีข้อความอะไรอยากจะให้อ่านแล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้ก็ส่งกันมาเข้าไปที่ Facebook นะคะโปรดไม่มี Instagram ที่ทำภาษาอังกฤษนะ แต่ว่ามี Instagram ที่เป็นทั่วๆไป ถ้าคุณอยากไปตามก็เข้าไปตามได้นะ โอ๊ตค่ะนะคะ ไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ Bye bye, have a nice day, bye.